ชายเจตนินนายโทครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองครับ วันนี้จะนำเสนอเรื่อง สิ่งที่ชอบกับสิ่งที่ไม่ชอบครับ ไม่ชอบแกล้งเพื่อนครับ ไม่ชอบกินขนมขยะครับ ไม่ ไม่ชอบวิชาประวัติศาสตร์ครับ ไม่ชอบคนไม่มีน้ำใจครับ ไม่ชอบคนเห็นแก่ตัว
ดังๆหน่อยลูกเสียงเริ่มหายแล้ว ดังๆเลยครับ
สิ่งที่ชอบคือ
สิ่งที่ชอบ
วาดภาพ ชอบเล่นฟุตบอล ชอบสีเขียว ชอบปลูกต้นไม้ ชอบระบายสี ขอบคุณครับ